ปังเกินต้าน ไอดอลสาวเดบิวต์ปุ๊บแบรนด์ระดับโลกจองตัวแล้ว เป็นเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ของค่าย อดอร์ ค่ายเพลงใหม่ในเครือของ ไฮบ์ ที่มีกระแสความนิยมมาแรงมากๆ ทั้งในเกาหลีและทั่วเอเชีย สำหรับสาวๆวง NewJeans ที่มีสมาชิกทั้งหมด ห้า คน ประกอบไปด้วย มินจี เกาหลีใต้ แฮริน เกาหลีใต้ ฮเยอิน เกาหลีใต้ ฮันนี่ เวียดนาม ออสเตรเลีย แดเนียล เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย ล่าสุดมีข่าวหลังเดบิวต์ได้เพียง สาม เดือน ฮันนี่ NewJeans กลายเป็นศิลปินเคป๊อปคนล่าสุดที่ได้เซ็นสัญญากับแบรนด์หรูระดับโลก และเป็นแบรนด์กุชชี่ที่ได้เซ็นสัญญากับฮันนี่ในตำแหน่งแบรนด์แอมบาสเดอร์ ตัวแทนของกุชชี่ได้กล่าวว่า สไตล์ดนตรีและแฟชั่นของฮันนี่ได้รวมเอาแนวคิดและโอบรับความเป็นแก่นแท้ของแบรนด์ และสะท้อนผ่านตัวตนที่แท้จริงของเธอ